เห็นไหมนี่ memory อยู่ตรงนี้ วิธีการถอดก็นี่ถอดขึ้นมานี่ฝาเปิดด้วย ตัวนี้เป็น memory แบบ DDR5 นะครับรองรับสูงสุด 64 กิกะไบต์นะครับ ก็คือว่า สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมฮิม Quick Serve นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักนะครับ เครื่อง Workstation นะครับ ขนาดเขาเรียกว่า small form factor ที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับ ในรุ่น Dell Precision 3460 SFF นะฮะ คราวนี้ SFF คืออะไรนะครับ คือชัดเจนก็คือ small form นะครับ small form factor ก็คือตัวเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี้ยกง่ายนะครับผมยกเข้าออกสบายเลยนะครับ ข้อดีนะครับของ Workstation ที่เป็น size small form เนี่ยก็คือว่ามันเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับแล้วก็ยังมีความเป็น Workstation อยู่ก็คือสเปคสูงสามารถที่จะใส่การ์ดจอได้ แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยรองรับ CPU Intel Gen ใหม่แล้วนะครับที่เป็น Gen 14 นะครับตัวเครื่องมีสล็อต PCI Express X16 รองรับการ์ดจอนะครับแต่ว่ายังเป็น Gen 4 อยู่ นะครับแล้วก็มีตัวพวก wireless controller ต่างๆ มาให้ครบเครื่องเลย เดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีพอร์ตอะไรให้เราได้ใช้งาน แล้วก็เราสามารถจะอัปเกรดนะครับขึ้นได้ไปถึงระดับไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยครับ ตัวนี้นะครับ body นะครับความจุของเขาเนี่ยมีขนาด 8 ลิตรนะครับน้ำหนักนี่ยกสบายนะครับผู้หญิงนะครับเด็กๆก็ อุ้มไปได้ ด้านหน้านะครับมีช่องระบายอากาศนะครับเป็นครีบตรงนี้ นะครับเป็นดีไซน์ยุคใหม่แล้ว ซึ่งถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะมีความเหมือนเป็นรังผึ้งอยู่นะครับซึ่งดีไซน์แบบนี้ Dell เองเนี่ยเอามาใช้กับแทบทุกผลิตภัณฑ์เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าพวกเครื่องเซิร์ฟเวอร์ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยปุ่มเปิดปิด ซึ่งก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานมาให้ด้วยนะครับไฟฮาร์ดดิสก์ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็มี optional ที่เราสามารถใส่ตัว SD card reader ได้นะแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้config มาก็เลยเป็น dummy ปิดมา Type A ด้านบนตรงนี้เป็นแบบ 2.0 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยอันนี้มี power share ด้วย ส่วนตัวด้านล่างที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยตัวนี้เป็น 3.2 Gen 2 แล้วก็ Type C ตัวนี้เป็น 3.2 x 2 ซึ่งก็speed สูงมากๆนะครับ 20 Gigabit per sec นะครับก็อยู่ตรงนี้เลย ก็เพียงพอนะผมว่ากับการใช้งานทั่วๆไปเนาะการเสียบพวก external hard disk printer ถอดเข้าถอดออกเนี่ยผมว่า 4 พอร์ตด้านหน้าเนี่ยเหลือเฟือแล้ว นะครับแล้วก็ด้านล่างเองอันนี้บอกชัดเจนว่าใช้ CPU ตัว i7 แต่ว่าตัวเครื่องเขาจริงเขา support ถึง CPU ที่เป็นตัว i9 นะครับก็ขึ้นอยู่กับความต้องการและกันว่าแอปพลิเคชันที่เราต้องการรันเนี่ยต้องการประสิทธิภาพของ CPU เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยตั้งได้ 2 แบบนะอันนี้แบบตั้งธรรมดา มียางนะครับมียางตรงนี้นะครับยืนด้วยตัวเองได้ นะครับหรือว่าบางท่านจะวางนอนก็ได้นี่ ก็มียางรองด้านล่างเหมือนกันนะครับสามารถที่จะวางลักษณะนี้ ได้เลยนะครับวางนอนอย่างนี้ได้เลยนะครับก็มียางกันลื่นมาให้ โอเค ด้านบนเครื่องก็จะเรียบๆไม่มีอะไรนะครับในด้านบนเครื่องให้ดูนิดนึงแต่ก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ Service Tag อยู่ด้านบนเครื่องด้วยมาให้ แล้วก็ Service Tag เองเนี่ยก็จะมีอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเผื่อว่าเรา ต้องการที่จะเคลมนะครับหรือว่าสินค้ามีปัญหาเนี่ยตัว Service Tag ตัวนี้จะเป็นหมายเลข ID อ้างอิงประจำตัวเครื่องนะครับที่เราต้องแจ้งทางทีม Service โอเค ด้านหลังเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Line In นะครับมีตัวสติ๊กเกอร์ Windows มาให้ เพราะว่าตัวเนี้ย มี Windows 11 Pro ติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้เป็น Display Port นะครับมีมาให้ทั้งหมด 3 พอร์ตเลย ส่วน Dummy 2 ช่องตรงนี้ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดพอร์ตได้หลากหลายมากๆเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยหรือว่าบางท่านต้องการการเชื่อมต่อที่อาจจะเป็นยุคเก่าๆหน่อยหรือพวกนี้ก็สามารถแจ้งเซลล์ให้ config พอร์ตตรงนี้เพิ่มเติมได้ ด้านหลังนะครับ USB พอร์ตที่เป็น Type A มาอีกเพียบเลยเนาะทั้งหมดอีก 6 พอร์ต สองตัวด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น 2.0 ส่วนตรงนี้เป็น 3.2 Gen 2 มีมาให้ 1 พอร์ตนะครับส่วน 3 พอร์ตตรงนี้เป็น 3.2 ธรรมดาเนาะเป็น Gen แรกเป็น Gen 1 ตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกอะไรนะเป็นช่องที่เราไว้อัปเกรดตัวการ์ดนะครับขนาดตรงนี้มันค่อนข้างแคบนะครับเราเรียกว่า low profile ถ้าซื้อมาเป็นแบบ full high มันจะใส่ไม่ได้ นะครับมันจะทะลุตัวเครื่องเลยนะครับต้องเปิดฝาเคสออกมา มีมาให้ 2 ช่องนะครับตัวนี้ก็จะมีการ์ดจอมาให้แต่ว่าเป็นการ์ดจอรุ่นอะไรผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็อัปเกรดได้ 2 การ์ด นะฮะแล้วก็มี power supply นะครับเป็น internal power supply เราเสียบแค่สาย AC เส้นเดียวจบเลย นะครับพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวมาดูในตัวเครื่องกัน นะครับ นี่วิธีการเปิดนี่สีฟ้าๆคือสิ่งที่ขยับได้นะ ดึงลงมา แล้วยังไงต่อนะครับเดี๋ยวผมลองก่อน อ๋อดึงลงมาเนี่ยเพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีหูจับ นี่ตรงนี้หูจับก็คือดึง เลื่อนมาข้างหลังแค่นี้ แล้วก็ เปิดออกมาได้เลยนี่ ฝาเคสไม่มีอะไรนะครับ เป็น เหล็กๆไม่มีอะไรติดไว้เลย ในตัวเครื่อง ตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศแล้วก็มีตัว Air Duct ครอบมากับตัว CPU CPU ผมบอกไปแล้วว่าปัจจุบันรองรับ Gen 14 นะฮะแต่ว่าจริงๆเขารองรับหลายประเภทหลายตระกูลดีกว่าตั้งแต่ i3 ถึง i9 เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานสำหรับ Memory นะครับมันอยู่ตรงไหนของตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คว่ำก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นแน่นอนเพราะว่าสล็อตมันโดนซ่อนอยู่ใต้ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ นะครับก่อนไป Memory ก็แตะฮาร์ดดิสก์เลยครับก็คือตัวนี้ รองรับดิสก์นะครับขนาด 3.5 นิ้วเนี่ย1ลูกที่ต่อผ่านสาย SATA นะครับซึ่งตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นดิสก์ที่เป็น solid state 2.5 นิ้วอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่การใช้งานนะครับการถอดฮาร์ดดิสก์ทำยังไงนี่เลยนี่ตรงนี้สีฟ้าๆนี้ดันเข้าไปแล้วยกขึ้นมา เรียบร้อย วางไว้เลย1ลูก <coughs> นะฮะ memory เนี่ยก็ยังโดนซ่อนอยู่ตรงเนี้ยอีกอยู่ดีนะครับเราต้องถอดชิ้นนี้ออกด้วย ชิ้นตัวยึดวิธีการถอดก็คือเราต้องเลื่อนตรงนี้นะครับมาที่จากลูกศรที่เป็นแม่กุญแจใช่ไหมครับ ขยับมาเป็นแม่กุญแจที่ง้างออกแล้ว แล้วก็ทำการเปิดฝาเคสด้านหน้า มี3จุด นะครับดันเบาๆก็ออกแล้ว <coughs> นะครับถอดออกมาได้เลยนี่ตัวนี้ นะครับแล้วก็ยกได้เลย เดี๋ยวนะ ยกทำไมติดโอเคนี่ ยกขึ้นมาต้องกระดกทางด้านนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็นี่เลื่อนออกมานี่อันนี้ถอดออกได้เลย ตัวยึดตัวนี้จะมี DVD แอบอยู่ติดมา DVD ก็เป็นแบบ SATA ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมขอมาแปะๆไว้ก่อน เห็นไหมนี่ memory อยู่ตรงนี้ วิธีการถอดก็นี่ถอดขึ้นมานี่ฝาเปิดด้วยตัวนี้เป็น memory แบบ DDR5 นะครับรองรับสูงสุด64 กิกะไบต์นะครับก็คือว่า แถวละ32นะครับเพราะว่าเขามีมาให้2 DIMM เป็น memory เหมือนกับที่เราใช้ในพวก Notebook นะครับเป็น SO DIMM ขนาดมันก็จะ slim slim ขยับจาก memory มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว Network Card ที่ต่อ interface บน M.2 อยู่นี่ตัวนี้เป็นรองรับ Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 3.5.3 ขออภัย Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับตามสเปคเนี่ยมันจะมี controller อยู่ประมาณ 2-3 รุ่นได้ ก็ เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าจะใช้รุ่นไหนเนาะก็ติดตั้งมาตรงนี้เลยก็คือเป็นบริเวณที่มันจะโดนตัว DVD ตัว Hard Disk ปิดทับอยู่ผมจะปิดมันกลับเข้าไปก่อนแล้วกันนะเพื่อ มี space ในการ ดูเมนบอร์ดเพิ่มขึ้นวิธีการก็คือทำ reverse engineer เลยเนาะขามาเนี่ยเราดึงแบบเฉียงมาขากลับเราก็ต้องเฉียงกลับเข้าไป นะครับแล้วก็กดลงมา นี่ล็อกลึกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ ล็อกไปด้วย แล้วก็ปิดฝาเคส นะครับตัวนี้ นี่นะครับ3ตัวล็อกตรงเนี้ยล็อกมาก็เรียบร้อยแล้วก็ฮาร์ดดิสก์เวลาใส่ต้องทะแยงเข้าไปด้านนี้ก่อน นะครับดันเข้าไปด้านหน้าแล้วก็ วางเข้ากลับลงมามันก็จะกลึบลง เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคราวนี้บนเมนบอร์ดเนี่ยมี M.2 อีกไหมเนี่ยจากที่ผมเห็นเนี่ย มีอีก3ช่องนะครับก็คือด้านข้างการ์ดจอด้านข้าง CPU ตรงนี้ นะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็ใส่มาให้แล้วก็คือเป็น Disk Solid State นะครับ1ลูก256 กิกแต่ว่าจริงๆเนี่ยยังมี M.2 อีก2สล็อตก็คือ ด้านหลัง power supply แล้วก็ด้านข้าง power supply นะครับก็จริงๆ M.2 เนี่ยทั้งเครื่องมีมาให้ทั้งหมด4ช่องแต่ว่าเราใช้ไป1ช่องสำหรับตัว Network Controller ครับ ออปชันคงอัปเกรดอะไรได้ไม่เยอะมากมานี่นิดนึงเกือบลืมไปก็คือตัวสล็อต PCI Express นะครับมีมา 2 สล็อต สล็อตหนึ่งเนี่ยเป็น Gen 4 X16 อันนี้เราจะใส่การ์ดจอนะครับตัวนี้เป็นตัว T1000 นะครับเป็นแบบ low profile ต้องเป็นการ์ดบางๆ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับเป็น Gen 3 นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ Gen 4 นะเป็นย้อนยุคนิดนึงเนาะเป็น Gen 3 แล้วก็ขนาดสล็อตจะเล็กก็คือเป็นขนาด X4 ซึ่งบางทีส่วนใหญ่เราจะใช้การอัปเกรดเป็นพวก Network Card มากกว่านะครับต้องบอกว่าตัว small form ข้อเสียของเขาที่ชัดเจนเลยก็คือว่าตัว PCI Express นี่แหละนะฮะที่ยังไม่เป็น Gen 5 แต่ว่าได้ Memory ที่เป็นตัว DDR5 มาแล้วนะครับโอเคอ่ะผมเปิดขึ้นมา Power Supply ตัวนี้นะครับขนาดกี่วัตต์เนาะเดี๋ยวนะดูนิดนึงดูนิดนึงอ่ะขนาด 260 วัตต์นะครับคือวัตต์เขาจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงข้างในมีน้อยนะครับ memory ก็สูงสุดแค่ 64 กิกเอง แต่ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ มีประสิทธิภาพการทำงานได้ดีในระดับหนึ่งปิดเคสกลับมา วิธีการนะครับก็นี่ครอบไปประมาณนี้ก่อนนะครับครอบไปให้มันเหลือ space ด้านหน้านิดนึงกดไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามาปึ๊บล็อกมันก็จะเด้งขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ้าจะเปิดอีกรอบหนึ่งก็ต้องกดลงมานะครับมี padlock ring นะครับ สามารถคล้องกุญแจล็อกตัวเคสไว้ได้เผื่อป้องกันใครมาขโมยไส้ในไป ครบแล้วสำหรับ Precision รุ่นนี้ 3460 นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในลำดับถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ